สวัสดีครับ ผมจันปุ๋ยนะครับ วันนี้มารีวิว pick นะครับ เป็น pick custom made นะครับ เป็นไม้นะฮะ เป็นไม้ทำจากไม้นะครับ อ่า ผมสั่งมา สอง ขนาดก็คือขนาด ห้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ขนาด สองมิลลิเมตรนะครับ ทำจากไม้เอ่อเจ้าของ ผู้ผลิตบอกว่าเป็นไม้ที่มาจากบ้านเก่าที่รื้อมานะครับ เป็นบ้านเก่าแก่นะฮะ ก็ เขาก็เคลมมาอย่างนี้นะ ผมก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะฮะ อ่า แล้วก็มีเป็นลักษณะไม้ประกบนะครับ สามชิ้นมีพยุง ไม้ rosewood rosewood นี่ไม้อะไรนะ ประดู่ เอ่อ มีประดู่แดงเนี่ย rosewood ก็คือ ไม้อะไรผมไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ ไม้ขาวๆไม่รู้เลย <laughs> สวยดีนะครับ สวยดี โอเค ผมชอบตัวนี้ครับ เป็นตัว เอ่อ rosewood อย่างเดียวนะครับ rosewood อย่างเดียว ความหนา ห้า มิล แต่ว่ามันจะเว้านิดนึงนะฮะ ตรงช่วงกลางมันจะเว้าเพื่อเวลาที่เราจับปุ๊บมันจะเข้ากับความโค้งของนิ้วพอดี นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เว้านะฮะ ส่วนปลายจะไม่หนานะครับ ไม่ใช่บอกว่า ห้า มิลจะหนาทั้งห้านะฮะ ส่วนปลายมันจะเอ่อ ค่อนข้างโค้งแหลม มานะครับ ประมาณนั้นเองนะฮะ เอ่อซาวที่ได้เนี่ย ผมลองเล่นดูสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ผมรู้สึกว่าเสียงของ pick เนี่ยมันกลมดีอะ แล้วก็เวลามันผ่านสายเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันผ่านสายง่ายมากนะ ใครว่ายิ่งหนายิ่งดีดยาก คือผมว่ามันดีดง่ายดีนะ คือแค่วาง pick ลงไปแล้วก็นิดเดียวเท่านั้นเองอะเสียงออกมาเต็มที่เลยอะ แล้วข้ามสายง่ายเพราะว่าดีดปุ๊บมันอยู่อีกสายหนึ่งเลยนะ นะ สวีปง่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองเทียบกับ pick ปกตินะครับ ผมใช้เป็น Altec นะฮะ ศูนย์จุดเจ็ด นะฮะ เนี่ยมันหนาต่างกันเลยฮะ ไอเดียนี้ผมได้มาจากเอ่อ V Pick แล้วก็ pick ของ Herb Schmidt นะฮะที่มันแบบ หนามากๆนะผมกำลังสั่งรุ่นที่เป็นหนึ่ง หนึ่งเซนไปนะฮะสิบมิลลิเมตรไปนะฮะ ผมก็เห็น pick หนาสุดคือสิบเอ็ดมิลนะฮะของ V Pick รุ่น Snake อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย นะครับอยากลองดูเหมือนกันคือห่างห้ามิลเนี่ย ก็คือ ลองเผื่อๆดูเฉยๆนะฮะ ถือว่าโอเคนะฮะแต่ว่าเนื้อของมันอย่างเช่นสองมิลเนี่ย สองมิลผมยังรู้สึกว่ามันเหมือน เหมือน pick ปกติทั่วไปนะฮะ แต่ว่า หัวเสียงลั่นกว่า ลองเป็นเสียงแตกนะครับเสียงแตก ก็ยังให้ความรู้สึกดีอะคือเวลามันผ่านสายเนี่ยลื่นปึ๊ดเลย ดีดง่ายมากนะครับ แต่ราคาจะสูงหน่อยนะฮะ คือ ตัวสองมิลเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ว่าผมถือว่ามันเป็น handmade อะ ซื้อไปฝาก เป็นจี้ก็ยังโอเคนะเจาะรูทำจี้ได้เลยนะครับ ตัวห้ามิลนี่แบบว่า เสียงดีมากฮะ อย่าคิดว่าพอหนาปุ๊บจะดีดยากนะดีดโคตรง่ายเลยครับ ดีดเบาๆเท่านั้นเนี่ย เนี่ยเบามากนะ เนี่ยผมจับ pick แบบว่าเนี่ยแค่แตะสาย เนี่ยไม่ได้ไม่ได้แบบว่าออกแรงจาก pick เลยนะฮะ แตะแล้วก็ทิ้ง pick ลงไป นะฮะโอ้โหซาวดีมาก สำหรับผู้เริ่มต้นผมว่าลองสักสองมิลก่อนก็ได้ครับ ดัด pick ก็ง่ายนะ โอเคลองดูเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับ pick ไม้นะครับยังไงผมขออนุญาตไป ฝึกให้ชินกับ pick ไม้ตัวนี้ก่อนเผลอๆจะได้เป็น pick signature ผมด้วยนะครับผม ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ